สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ยหากว่าหากอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิมกันเหมือนเคย เด้อลา แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ เด้อลา สวดแน่ สวดแน่เจ้านั่นมือ
สวดแน่
เอามือตบใส่กันแน่น่ะนะ
ตบมือแน่ตบมือแน่ เอฟ ซี ตบมือแน่
โอ้เจ็บมือ
เออ
ตบมือแน่ตบมือแน่
ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะจ้าต้องสองข้างนะจ้า
ก็เป็นบรรยากาศ หลังจากที่
ร้องเพลงนี้คนดูเป็นพันเลยครับ
ข
ายของครับ
ร้องใหม่ลุงร้องใหม่ ความจริงในใจอ่ะขออีกเพลงขออีกเพลง
เอาความจริงในใจไหม
ใช่เอาที่มันไม่มีลิขสิทธิ์เอาเอา
เอาเหรอ
อันไหนที่ไม่มีลิขสิทธิ์
เพลงผมจะมีลิขสิทธิ์ยังไง สิ่งนี้ที่ไอ้ขอเนี่ยมีลิขสิทธิ์อ่ะ ร้องไปเมื่อกี้นี่ แล้วเหมือนด้วยนะเหมือนด้วยนะเหมือน original เลยนะ
ไม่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 มี
ติดแดงแน่นอนนี่
ติดแดงติดแดง
ติดแดงแน่นอนนี่เห็นไหมแดงเต็มๆเลยเห็นไหมนี่เออ เมื่อคืนติดเหลืองวันนี้ติดแดง
อันนี้เหลือง
เมื่อคืนเหลืองวันนี้แดง
เอาเฮ้ยจอเขาส่งไปลงให้พี่น้อง
ติดแดง
เอากล่อง
โอ้ย
มาฟังเพลงกับลุงเด้อ
ความจริงในใจนะครับ ความจริงในใจ
เป็นภาพบรรยากาศ
เอาจังหน่อยนะ ความจริงในใจนะ ไม่ร้องนานนะนะครับ ขออนุญาตอาจารย์เพชรรัตน์นะครับนะขอหยิบเพลงนี้ของอาจารย์เพชรรัตน์มาร้องให้ เอฟ ซี ฟังใน นี่นะขอบคุณ เอฟ ซี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ท่านนะครับที่ยังอยู่นะครับ ขอบคุณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ไลค์นะครับ
แป๊บนึง
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิด ใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ พอแล้วมั้งลูก เลียปากอยู่แล้วจะเลียปาก
โอ้ย
พอแล้วอยากฟังขนาดนั้น
เรารู้ว่าคุณลุงพูดถึงอะไร โอ้ยดูนะ โอ้ยน้ำตา
ขอบคุณ เอฟ ซี สองหมื่นกว่าท่านนะครับ ที่เข้ามานะครับ หลังจากเพลงนี้จบลงเข้ามาสองหมื่นท่านนะครับ
อาจจะเป็นคลิปสั้น
ลุงเอาอีกลุงเอาอีก ร้องอีกลุง ร้องต่ออีกลุง
เจ้าก็เชียร์ค่อยนะเสียงแหบแล้วนี่ เอาเอาน้ำมนต์มาเดี๋ยวจะ
เอาน้ำให้ลุงหน่อย
อันนี้นะ เดี๋ยวจะพ่นน้ำมนต์ให้
โอ้ย
จะได้ร้อนตัวกันจะได้
ๆไปดูเด็ดชิด
ออกมาจะได้หายไป
โตดโตด มาไม่เอาลุงมันหนาว ลุงหนาว
ลุงจะพรมแล้ว
อย่าพ่นลุงอย่าพ่น
ไปทั่วถึงครับไปทั่วถึง
จะใช้เสียงเพลงที่ไหนจะใช้เอามา
ตายแล้ว
ใช้ใช้
ร้องเพลงพอดี
สวัสดีครับพี่เสรี
เหมือนต้นฉบับเลยนะลุงพลครับผมต้นฉบับร้องเองครับ บ่าวเดียวเองครับครับผม ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะครับ โอ้สวัสดีครับคุณมันชาแนลนะครับ
สวัสดีครับพี่
ก็ช่วงนี้
พี่เสรีสวัสดี
เราสวดมนต์กันทุกวันนะเนาะเราอยากสวดมนต์นะครับ ปราบมารนะสวดมนต์ชนะมารนะครับแม้แต่ พระพุทธเจ้านะครับ มีมารมาผจญนะครับ วันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ ก็มีหมู่มารพญามารนะครับ เข้ามาผจญ